นี่ซาร่าบุญบุญกับปูวีไปไหนนะฉันหาตัวไม่เจอเลย
แม่คะ หลังจากที่เห็นสิ่งที่อาบีทำกับปูรับฉันก็ไม่อยากให้บุญบุญเจอกับอาบีอีกแล้วค่ะ ก็เลยสั่งให้บุญบุญรีบกลับบ้านพร้อมปูวีกับจันกีเลย
ทำถูกแล้วล่ะ
แม่อยู่ไหนนะ ฉันต้องคุยกับท่าน
นี่นางเดอ อย่าเพิ่งทำหน้าเอ๋อเหลอหลานะใครจะสร้างปัญหาให้ฉันเหรอ
นี่คุณ ฉันพูดสิ่งที่ต้องพูดไปแล้วฉันต้องรีบไปทำอย่างอื่น
อยากเด่นจะต้องเรียกร้องความสนใจฉันด้วยการปล่อยให้ฉันอยากและจากไปอย่างนั้นน่ะเหรอ
ฉันไม่อยากเสียเวลาของฉันคุณไม่อยากเสียเวลาของคุณ ปัญหาของคุณคุณก็ควรหาทางแก้เองไม่อย่างนั้นปัญหาก็จะอยู่กับคุณไปอีกนานและคุณก็จะต้องตกที่นั่งลำบาก
ธนุกำลังหันเหความสนใจของมัน ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าถึงเวลาที่เราต้องทำตามแผนแล้ว โอหังอะไรขนาดนี้ ฉันจะไปรู้ได้ยังไง ว่าตัวเองกำลังจะเจอกับปัญหาอะไรอยู่
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ปราเกีย
โอ้
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ปราเกีย
กับปราเกีย
เกิดอะไรขึ้นกับปลา
โธ่
แม่
หนู
เกียร์
คะ
จ้า
เนี่ย
ปราเกียหมดสติ
ใครทำแบบนี้เนี่ยใครจุดประทัด
ปราเกีย
ใครจุดประทัดบอกมานะว่าใคร อาบี
ครับย่า
ยืนนิ่งทำไมทำอะไรสักอย่างสิพาเธอกลับห้องเร็วเข้าเร็วเข้า อาคัต เร็วเข้า
ผมจะตามหมอให้
ดีให้ไวเลย
เธอจะเครียดทำไม ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของเราแล้วนะ รอให้ฉันห่างตัวมันสักหน่อยไม่ได้หรือไงส่งซิกแนลก่อนสิซิกแนลอะไรของเธอธนุ ก็เธอบอกว่าหันเหความสนใจเมื่อไหร่ก็ได้ ก็ให้ลงมือทันทีเลยไง อย่าบอกนะว่าสำนึกผิด ฉันไม่รู้สึกผิดฉันกำลังจะถามมันพอดีว่าฉันตกที่นั่งลำบากยังไงไหนเล่ามาสิธนุที่นั่งอะไรลำบาก มันบอกว่าฉันกำลังจะเจอปัญหา ปัญหาอะไรล่ะก็ฉันกำลังจะถามมันอยู่นี่ไง อาเลียพระเจ้าเท่านั้นที่รู้จนกว่ามันจะฟื้นขึ้นมาบอก หวังว่าจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฉันจนกว่ามันจะฟื้นขึ้นมาหรอกนะ ปัญหาอยู่ตรงไหน ใครเป็นคนสร้างปัญหา ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วฉันต้องกบดานด่วน ฉันไปละฉันกลัวนะ Relax relax มันไม่รู้อะไรมากหรอกมันแค่ปั่นหัวเธอเล่นไปอย่างนั้นเองเธอก็วิตกจริตเกินไปไม่เข้าท่า relax นะโอเคไม่มีอะไรหรอกไปดูมันกันเถอะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ แค่แผลเล็กน้อยจากสะเก็ดประทัด แล้วที่เธอหมดสติก็เป็นเพราะเธอตกใจ เดี๋ยวเธอหายเหนื่อยก็ฟื้นเองแหละค่ะ ให้เธอทานยาครั้งละ2 เม็ดพร้อมๆกับทายาขี้ผึ้งให้เธอทุกๆ2 ชั่วโมง 2 วันแผลก็จะหายดี เหมือนไม่เคยมีแผลมาก่อนเลยค่ะ ฉันลาแล้วนะคะ
อาคัต
ครับย่า
ส่งคุณหมอด้วยจ้ะ
อืม
ยืนนิ่งทำไม เอายาขี้ผึ้งนี่ ไปทาแผลที่เท้าเธอสิ
ผมเหรอ เออ คุณย่าครับคนที่นวดยาเก่งๆเนี่ยก็เห็นจะมีแต่คุณย่าเท่านั้นแหละ
ให้ย่านวดให้สะใภ้เนี่ยนะยาจะออกฤทธิ์มากกว่าถ้าหลานเป็นคนนวดให้เธอ
มันเกี่ยวกับตรงไหนเนี่ย
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะหลานไม่ระวัง ปล่อยเธอเดินลำพังคนเดียวนี่ถือเป็นบทลงโทษของหลานดูแลเธอให้ตรงเวลาทุกวันไม่กี่วันก็หายเว้นแต่หลานจะละเลยยิ่งต้องดูแลเพิ่มไปเรื่อยๆนะ
แต่ว่า
อยากเห็นย่ามีความสุขไม่ใช่เหรอ เอาเลย ทำซะ อย่านี้
จากร็อกสตาร์กลายเป็นสามีจากสามีต้องเป็นขี้ข้าแล้วต่อไปฉันจะเป็นอะไรอีกเนี่ย
แผนนี้ยิ่งกับบูมเมอแรง ขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาแรงกว่าเก่าแทนที่ฉันจะทำให้มันออกห่างกลับใกล้ชิดเขายิ่งกว่าเดิม ประทัดไม่ได้ประทัดที่เท้ามันอย่างจังแต่ประทุไฟในใจฉันต่างหากเลย
ลาละนะ บุญรักษาจ้ะ
ลาก่อนจ้ะ
มาเร็วซาร่า
แม่คะ แม่ฟังฉันก่อน ขอร้อง ได้โปรดค่ะ ปราเกียไม่สบายคืนนี้ฉันน่าจะอยู่ดูแลลูกที่นี่ว่าไหมคะคุณแม่คะ
ดีมากเลยจ้ะ คนเป็นแม่ก็ต้องดูแลลูก แต่ใครจะดูแลเธอล่ะจ๊ะ
แม่คะ ถ้ากลับบ้านไปมันต้องแย่กว่านี้แน่เลยฉันคงทรุดหนักเพราะมัวแต่คิดเป็นห่วงปราเกีย
ทำไมต้องกังวลขนาดนั้น เธอก็น่าจะได้ยินที่คุณหมอบอกแล้วนะ ว่าไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเลย อีกอย่างอาบีก็อยู่ตรงนี้ มีสามีว่างงานอยู่เคียงข้าง ไม่นานหรอก สุขสบายหายห่วง
ก็ถูกของคุณย่าค่ะ แต่ว่าฉันเป็นคนทายาให้เธอตั้งแต่เด็ก มาวันนี้ฉันไม่อยู่แล้ว แล้วใครจะดูแลเธอ ถ้าฉัน standby อยู่ที่นี่ตลอด เธอจะยิ่งหายเป็นปกติเร็วขึ้น
จ้า อย่าไปไหน ผูกติดอยู่กับปราเกียไปเลย เพราะซาร่าเธอคือคนเดียวในโลกที่ห่วงใยปราเกีย แม้แต่อาบีหรือย่าของเขาก็ไม่ห่วงใยเท่าเธอหรอก อย่างโง่ไปหน่อยเลยซาร่า เธอต้องคอยแคะขี้มูกเปลี่ยนผ้าอ้อมหรือป้อนยาแก้ไอให้ลูกเธอใช่ไหม ลูกเธอโตแล้วนะแต่งงานแล้วด้วย เขาถึงไม่ได้เป็นแค่ลูกเธออีกต่อไป แต่เป็นสะใภ้ของบ้านนี้ เป็นภรรยาของสามี ซึ่งก็ยังดูแลเคียงข้างเธอบนห้องนั้นด้วย ที่จะทรุดไม่ใช่อาการของเธอหรอก แต่เป็นแผ่นดินที่เธอเหยียบมากกว่า ยายอ้วนเอ้ยพี่ดีเขารู้หรอก ว่าเธออยากอยู่ดูแลปราเกียที่ทั้งคืนจนตื่นไม่ไหว เธอจะได้ใช้เป็นข้ออ้าง เพื่อหลีกเลี่ยงงานที่บ้านเราใช่ไหมล่ะแหมหัวสูงจริงๆเลยนะ ฉันรู้นะ
อะไรกัน ฉันไม่ได้จะอู้งานนะคะคุณแม่ แล้วอีกอย่างฉันก็แข็งแรงขึ้นแล้วด้วย ฉันทำงานบ้านทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็พิสูจน์ให้เห็นสิ
<laughs> แม้แต่ในความรั้นก็ยังมีความรัก ขอพระเจ้าคุ้มครองให้พวกเธอทะเลาะกันแบบนี้ตลอดไปนะ
จะมาไม่มา จะให้เรียกควานช้างมาลากไหมเร็ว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 
แม่คะฉันยังไม่ได้บอกลาลูก
ไม่เอานะ
ค่ะลาแล้วนะคะ
ลาละค่ะลาแล้ว
คุณย่าครับผมนวดพอหรือยังล่ะ อ้าว ว้าว ไม่มีใครอยู่แล้วจะทำต่อไปทำไมให้โง่เหรอเนี่ย อืม จิตปกติไม่รู้สึกตัว ถ้างั้นปลุกจิตใต้สำนึกมาคุยกันหน่อยดีกว่า เฮ้ยยายแว่น ผมรู้ว่าคุณแกล้งหมดสติ หยุดแกล้งได้แล้วน่าทุกคนไปหมดแล้ว อยากให้ผมนวดเท้าแล้วใช่ไหม นี่ถ้ายังไม่ตื่นแล้วก็ผมจะเอายาขี้ผึ้งเนี่ยนวดที่หน้าคุณแทน โอ้ไม่สิหน้าคุณไม่ได้เป็นอะไรนี่นางั้นคงต้องจุดประทัดให้ระเบิดใส่หน้าคุณก่อนนะ นี่เรียน acting จากสำนักไหนเนี่ย ทำไมถึงแสดงเก่งนักนะ
ที่นี่ ฉันมาที่นี่ได้ยังไง
บินมา
บินเหรอ
ใช่กูจองเครื่องบินส่วนตัวมาลงจอดห้องนี้ไงเล่า
หยุดเพ้อเจ้อได้แล้วแล้วก็พูดดีๆ
ทำไมในเมื่อคุณเล่นแผลงๆก่อนเสแสร้งแกล้งหลับเพื่อให้ผมบริการ
แกล้งหลับอย่างนั้นเหรอ
เล่นละครอินเดียอยู่หรือไงเนี่ย เล่นไม่เลิกแบบนี้แรกๆก็หมดสติต่อมาความจำเสื่อมต้องการอะไรต้องการคำชมจากคุณย่าหรือยังไงหรืออยากให้ผมอยู่ทั้งวันทั้งคืน
ฟังนะฉันไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่งั้นเขาจะเรียกว่าหมดสติได้ยังไงล่ะคุณบริการอะไรฉันน่ะ
นี่ผมนวดเท้าคุณตั้ง10 นาทีไม่รู้เรื่องเลยหรือไง เหลือเชื่อจริงๆคนอย่างคุณนี่มันต้องเรียกว่าคนเนรเทศ เอ๊ะไม่สิ ต้องเป็นเนรคุณน่ะนะ นั่นแหละคุณเป็นอย่างนั้นคนเนรคุณ
ขอทีแหละคุณเนี่ยนะนวดเท้าฉันเป็นไปไม่ได้หรอกต่อให้ฉันตายคุณก็ไม่สน
ถูกต้อง
คุณต้องใช้หัวใจถ้าจะพยาบาลใครสักคนแต่ว่าคุณมันไม่มีหัวใจ แม่ ฉันต้องพูดกับแม่นี่ แม่ฉันไปไหน
พวกท่านใช้ผมทายาให้คุณแล้วก็ออกไปกันหมดเลย ออกไปข้างนอกหมดแล้ว เป็นไงร็อกสตาร์คนนี้ไม่มีหัวใจเหรอถ้าผมไม่มีเพลงผมก็คงไม่ดังหรอกนะ ไม่เชื่อก็ลองถามธนุดูซิว่าหัวใจผมใหญ่แค่ไหนน่ะ
ฉันมีเรื่องสำคัญกว่าต้องทำไม่จำเป็นต้องถามอะไรใคร
อ๋อ
ชัดเจนเลยว่าใจคุณใหญ่ซะไม่มี
แน่นอนผมไม่ใช่คนที่ไม่สมควรได้รับหรอกนะ จะไปไหน
หลบก่อนได้ไหม
ไม่ ถ้าคุณย่าเห็นคุณเดินท่านก็ต้องกรี๊ดใส่ผมใช้ผมนวดคุณทั้งคืนแน่ผมรู้นั่นแหละสิ่งที่คุณต้องการผมจะไม่ยอมเด็ดขาด
ไม่ฉันต้องไปจริง
ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นล่ะ
ๆฟังนะนี่เป็นเรื่องด่วนขอที่อย่าห้ามเลยนะ
เลิกเสแสร้งได้แล้วไปนอนซะไป
ฉันไม่ได้เสแสร้ง นี่ไม่ใช่เวลามาเล่นสนุกนะ มันสำคัญมากที่ฉันต้องคุยกับแม่ของฉันขอร้องละถอยไป
โอ้พระเจ้า ฉันละช็อกไปเลยเดินได้ยังไงเจ็บขนาดนั้น หรือว่ามีพื้นฐานในการแสดงเนี่ย อะไรกัน
ไม่ต้องจูงแล้วค่ะปล่อยมือเถอะ
โอ้ ย ฉันปล่อยแน่นั่งเงียบๆก่อน
ไม่เห็นเรื่องที่บ้านนั้นเหรอคะแผลเล็กน้อยนะไม่เป็นไร แต่ว่าหมดสติไปเนี่ยฉันไม่โอเคแม่ใหญ่คะ เธอจะได้สติหรือยังนะ
ไม่รู้สิ แต่ถ้าเธอขืนบ่นไม่หยุดอยู่อย่างนี้ฉันว่าฉันคงหมดสติกันพอดี ก็เล่นพูดเรื่องปลาเกียร์ตลอดทางกลับบ้านแบบนี้อย่าห่วงค่ะองค์ท่านและชายาจะคุ้มครองเธอ บอกองค์ท่านและชายาให้คุ้มครองสติฉันกับแม่ช้างนั้นด้วยฉันเหนื่อยอยากตายเต็มที่แล้ว
อ๋อ แม่ใหญ่อย่าพูดอย่างนี้อีกนะฉันขอเตือน
โอเคฉันจะไม่พูดถ้าเธอหยุดพูดนะ
ก็ได้ ฉันจะไม่พูดแม้แต่คำเดียวแต่แม่คิดถึงเสียงฉันเลยล่ะค่ะ
ฉันคิดถึงวันนี้มานานแล้วล่ะ วันที่เธอเลิกเครียดเลิกบ่นสักที
คุณย่าคะฉันไปซื้อยาให้แม่ก่อนนะคะมันหมดแล้ว
ไปคนเดียวกลางคืนได้ยังไง
ฉันจะไปกับเธอเองค่ะคุณย่า
เยี่ยมมากไปเลย เยี่ยมมากไปเลยล่ะ บ้านสงบสุขชื่นอกชื่นใจ นั่งอยู่อย่างนั้นนะจนกว่าเด็กๆจะเอายามาป้อนให้นานแหละจานกีเอายาน้ำเชื่อมแก้ไอมาให้ฉันทีอย่าขยับล่ะ
ปลาเกีย มาทำอะไรที่นี่ลูกบาดเจ็บอยู่แล้วทำไมมาเวลานี้นั่งก่อนไปลูกไปไปไปโอ้โหแม้แต่เดินก็ยังไม่ไหวเลยมีอะไรทำไมไม่โทรคุยล่ะลูกหรือว่าถ้าอยากเจอรอให้ถึงตอนเช้าก็ได้ ค่อยๆนั่งนะ ใจเย็นๆก่อนนะลูก อาบีว่ายังไงบ้างล่ะแม่เข้าใจอาเลียคงโกรธมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นใช่ไหม เธอคงพูดอะไรไม่ดีให้ลูกเจ็บช้ำน้ำใจใช่ไหมแต่ลูกก็ไม่ใช่คนผิดนี่บอกแม่มาเร็วๆเถอะ
หลังจากลูกสาวแต่งงานออกเรือนไปก็เหมือนแม่ยกหนูให้เป็นของคนอื่นสำหรับบ้านนี้ หนูตายไปแล้วใช่ไหมคะ ครอบครัวนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับหนูอีกแล้วใช่หรือเปล่า
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะลูก
เพราะมันคือสิ่งที่หนูรู้สึก หนูรู้สึกว่าหนูไม่ใช่ลูกของแม่อีกต่อไปแล้ว แม่ส่งหนูออกไปแล้วก็ตัดขาดกับหนูเพราะอย่างนี้ไง หนูถึงไม่ได้รู้อะไรที่กำลังเกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้เลยอะค่ะ
เข้าใจแล้วแม่บอกแม่ใหญ่ว่าแม่จะอยู่ข้างลูกทุกทีที่ลูกเจ็บป่วยลูกอยากตื่นมาเห็นหน้าแม่ทุกเช้าแต่แม่บอกว่าลูกไม่ใช่เด็กอีกแล้วลูกมีสามีคอยดูแลจากนั้นแม่ใหญ่ก็ลากแม่กลับมา ลูกโกรธที่แม่ไม่รอให้ลูกฟื้นก่อนใช่ไหม
หนูไม่ได้พูดถึงตัวเอง หนูพูดถึงแม่พูดถึงครอบครัวของเราพูดถึงกุมกุมบาเกียลานจัดงานแต่งของเราที่กำลังจะถูกรื้อ แม่ปิดบังเรื่องสำคัญนี้จากหนู หนูไม่มีสิทธิ์จะถามแม่เลยเหรอว่าทำไมถึงปิดบังกันทำไมถึงทำกับหนูแบบนี้
แม่ไม่อยากรบกวนลูกมีปัญหามากพออยู่แล้ว แม่จะเอาปัญหาไปให้ลูกเครียดด้วยทำไม ถ้าแม่บอกไปลูกก็จะกังวลกับครอบครัวเราและเพิกเฉยพวกเขาแม่ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นตอนลูกบอกแม่ว่า กำลังจะไปปูนีกับอาบี แม่ก็ตัดสินใจว่าจะไม่บอกอะไรลูกให้ต้องกลุ้มใจไปกว่านี้อีกแล้ว
แม่ตัดสินใจแบบนั้นได้ยังไงนี่ไม่ใช่ครอบครัวหนูเหรอ ถ้าหนูทำแบบเดียวกันกับที่ทำกับแม่บ้างล่ะถ้าหนูไม่บอกอะไรเกี่ยวกับตัวหนูเลย แล้วเพิกเฉยแม่แม่จะรู้สึกยังไงและทำไมถึงทำกับหนูแบบนี้ ไม่หนูไม่ต้องการคำอธิบาย เพราะคำอธิบายใดๆก็ไม่สามารถบอกเหตุผลที่แม่ปิดบังหนูได้แม่ตั้งชื่อหอว่ากุมกุมบาเกียมันแปลว่าการแต่งงานและชะตาลิขิตเพราะแม่เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนต้องได้แต่งงานกับคู่ชีวิต ที่ชะตาลิขิตมาแล้ว การแต่งงานของหนูถูกยกเลิกก็เพราะเจ้าบ่าวต้องการหอนั่นแต่เราก็ยังไม่ไปไหน ต่อสู้ฝ่าฟันไปด้วยกันไม่ยอมยกหอให้กับใครแต่นี่แม่กลับปิดบัง แม่คิดว่า หนูจะไม่เข้าใจเหรอ ว่าสิ่งนี้น่ะมันสำคัญกับครอบครัวเราแค่ไหนอะค่ะ
ไม่ใช่ลูก ความเป็นแม่ลูกไม่เคยจะตัดกันขาด มันจะเป็นอย่างนี้แม้แต่เราตายจากกันไปแล้วก็ตามแม่แค่อยากเห็นลูกมีความสุข ไม่อยากให้ลูกต้องเผชิญกับปัญหาอีกต่อไปแล้วก็แค่นั้นเอง เข้าใจแม่ด้วยนะปลาเกียลูก
ยังจะร้องไห้อีก หนูไม่ได้รู้สึกดีเลยนะที่ทำให้แม่ร้องไห้อะ หนูไม่ได้จะมาต่อว่าแม่ค่ะแต่หนูมาเพื่อหาทางแก้ เราช่วยกันแก้ปัญหานะคะแม่ ถ้าแม่ไม่บอกหนูจะรู้ได้ยังไงว่าแม่มีปัญหาอยู่ หนูจะช่วยแม่แก้ไขได้ยังไง แล้วหอนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งของครอบครัวเราและหนูก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ด้วยหนูจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นเพราะอย่างนี้ หนูถึงต้องรู้ และถ้าหนูมารู้ทีหลังหนูคงไม่มีวันให้อภัยตัวเองที่ไม่ได้ช่วยเหลือครอบครัวแน่แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะไปสำนักงานเทศบาลด้วยตัวเอง
แต่ลูกจะทำได้ยังไงลูกยังบาดเจ็บ
ก็เหมือนแม่ไงคะแม่ไม่สบายยังทำได้เลย เราจะทำด้วยกันหนูไม่ได้ทำคนเดียวและสภาพหนู ก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดที่ว่าจะไปสู้รบตบมือกับใครไม่ได้สักหน่อย ทีนี้ไปกินยา แล้วก็นอนซะนะคะ ตื่นมาจะได้มีกำลังกายกำลังใจ กำลังสมองไว้ต่อกรกับปัญหา เชื่อหนู เชื่อหนูนะคะแม่ และทุกอย่างจะเรียบร้อย
ใครกันนะที่เอาเรื่องนี้ไปบอกปราเกีย โทรศัพท์ของปราเกียมีสัญญาณแล้ว ฉันเพิ่งได้คุยกับเขา ฉันไม่ได้บอกอะไรเขาเกี่ยวกับลานจัดงานแต่ง เธอก็ห้ามบอกอะไรเขาเช่นกันนะบุญบุญ บุญบุญ จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากบุญบุญที่เอาเรื่องนี้ไปบอก